สวัสดีค่ะ ตองลิศลานะคะ สวัสดีค่ะ สาวพกาทิพย์ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ได้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วันสถาปนายุวกาชาดไทย พุทธศักราช 2559 วันนี้พวกเราสองคนก็จะพาท่านผู้ชม ไปดูบรรยากาศวันสถาปนากัน ไปกันเลยค่ะ
แก้ว กล่าวรายงานพิธีสวนสนามและบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวัน
ประธานในพิธี รองพรทิพย์คารมรื่น รองผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลมังสาหารขอกราบขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ เรื่องของความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมยุวกาชาดเริ่มกำเนิดเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2465 โดยจอมพล สมเด็จเจ้าฟ้า บริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระอดิศรวรพินิจ ผู้นำยุวกาชาดและสมาชิกยุวกาชาดได้รำลึกถึงบุคคลสำคัญที่ก่อตั้งกิจกรรมยุวกาชาดไทย บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว เรียนเชิญท่านประธานได้กรุณาให้โอวาทรับฟังการกล่าวคำปฏิญาณตน และชมพิธีสวนสนามของสมาชิกยุวกาชาดโรงเรียนพิบูลมังสาหารตามลำดับเรียนเชิญค่ะ
เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ประจำปี 2559 ในวัน ข้าพเจ้าขอให้ทุกท่านจงตั้งมั่นอยู่ในอุดมการณ์ของยุวกาชาด เพื่อพัฒนากิจกรรมยุวกาชาดไทย และกิจกรรมของยุวกาชาดของโรงเรียนพิบูลมังสาหาร ให้เจริญวัฒนาถาวรสืบไป
ตรง กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะเป็นมิตรกับคนทั่วไป และจะบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ข้อ ข้าจะรักษาอนามัยของตนเอง และส่งเสริมอนามัยของผู้อื่น
ขณะนี้นะคะ ขบวนพาเหรดยุวกาชาดก็ได้เคลื่อนตัวออกจากหอประชุมแล้วค่ะ ขณะนี้นะคะ ขบวนพาเหรดของยุวกาชาดก็ได้เคลื่อนขบวนมาหอประชุมหลังเก่าแล้วค่ะ
ผู้ถือธงนายสุภนิษฐาบุญมาก คุณครูผู้นำยุวกาชาด คุณครูกฤษณา ตราปาน คุณครูสุริยาสมคำคุณครูดวงดาว คุณครูบุญญา คุณครูกฤษณะผ่องแผ้ว คุณครูวิชนี และคณะสมาชิกยุวกาชาดทั้งหมด 113 คนค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ได้อยู่กับคุณครูดวงเดือนกู่แก้ว หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนยุวกาชาดค่ะ คุณครูคะ งานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยมีความสำคัญอย่างไรคะ
อ๋อวันนี้นะคะ 27 มกราคม ของทุกๆปีวันนี้เป็นวันที่เป็นวันคล้ายวันสถาปนานะคะของยุวกาชาดไทยค่ะ ซึ่งเป็นวันที่กำเนิดยุวกาชาดไทยในประเทศไทยครั้งแรกนะคะค่ะ วันนี้เราต้องการจัดพิธีสวนสนามกับคำปฏิญาณตนเพื่อให้คณะยุวกาชาดของเราเนี่ยได้รู้รำลึกถึงพระคุณที่ท่านกำเนิดยุวกาชาดไทย
กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างคะคุณครูคะ
อ๋อกิจกรรมวันนี้นะคะก็จะให้ยุวกาชาดเราเนี่ย ปฏิญาณตน หลังจากปฏิญาณตนแล้วก็มีพิธีสวนสนาม หลังจากสวนสนามเสร็จแล้วเราจะให้บำเพ็ญประโยชน์ค่ะม.1 นี่เราจะให้บำเพ็ญประโยชน์บริเวณรอบโรงเรียนนะคะ ตามจุดที่ผู้นำเสนอแนะแล้วก็พาไป ส่วนที่ม.2 นี่เราจะไปที่วัดสวนสวรรค์ค่ะบำเพ็ญประโยชน์ที่วัดสวนสวรรค์ม.3 จะบำเพ็ญประโยชน์ที่บริเวณสนามกีฬากลางของพิบูลนะคะ แล้วก็ตามขอบของตลาดพิบูล
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณขอบพระคุณคุณครูดวงเดือนกู่แก้วนะคะ ขอบคุณค่ะ โห น่าเสียดายจังเลยค่ะ วันนี้เวลาของเราก็ได้ หมดสิ้นสุดลงไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคน และที่สำคัญขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้รับชมและรับฟังรายการทีวีเทเลวิชันของเราค่ะ ขอขอบคุณค่ะ